ข้าวเย็นนี้ครับผม วันนี้เราก็ได้ไอ้พะโล้ขาหมู ได้พะโล้ขาหมู วันนี้กินข้าวเย็นแต่ยังไม่มืดเลยครับ กินเร็วหน่อยเพราะวันนี้ไม่ได้ไปทำงาน กินเสร็จก็พักผ่อน เตรียมตัวไปทำงานครับพรุ่งนี้พะโล้ขาหมู สามชิ้น เปื่อยๆนุ่มๆน่าอร่อยมากครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ หิวข้าวมากครับผม วันนี้หยุดงาน พักผ่อน พรุ่งนี้สู้งานใหม่ครับ สู้กันต่อไป ชีวิตคนใช้แรงงาน กินข้าวด้วยกันครับผม กินกับตั๋ง